ทางนี้ลูกเหมียวเหมียวจ๋าเหมียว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 จ๋าไปไหนจ๊ะเหมียวจ๋า เหมียวจ๋า อะเหมียวจ๋า เหมียว เหมียวจ๋า อะไรลูก อะไรลูก นี่ล่ะอะไร เหมียว เหมียวจ๋า
มูมิมูมิ
ชื่อมูมี่เหรอคะ
มูมิเรียกมูมิเลย
มูมี่จ๋ามูมี่มูมี่มูมี่ มูมี่จ๋ามูมี่ มูมี่จ๋าหนูชื่อมูมี่เหรอคะ หนูมูมี่ น้องตะมุตะมิ อ่ะน้องตะมุตะมิเออ
มูตามิ นั่งนั่งเออ
น้องตะมุตะมิ
มองมองดูครับมองดูนู่นนี่ลูก
น้องตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ กินข้าวหรือยังคะตะมุตะมิคะ หนูตะมุตะมิ ทางนี้ลูกเหมียวเหมียวจ๋าเหมียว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 จ๋าไปไหนจ๊ะเหมียวจ๋า เหมียวจ๋า อะเหมียวจ๋า เหมียว เหมียวจ๋า อะไรลูก อะไรลูก นี่ล่ะอะไร เหมียว เหมียวจ๋า
มูมิมูมิ
ชื่อมูมี่เหรอคะ
มูมิเรียกมูมิเลย
มูมี่จ๋ามูมี่มูมี่มูมี่ มูมี่จ๋ามูมี่ มูมี่จ๋าหนูชื่อมูมี่เหรอคะ หนูมูมี่ น้องตะมุตะมิ อ่ะน้องตะมุตะมิเออ
มูตามิ นั่งนั่งเออ
น้องตะมุตะมิ
มองมองดูครับมองดูนู่นนี่ลูก
น้องตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ กินข้าวหรือยังคะตะมุตะมิคะ หนูตะมุตะมิ